กินน้ำหน่อย 724 บาทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ เปิดคลิปมาก็เจอเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ที่ชำรุดนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนขาเก้าอี้ที่ชำรุดนะครับ เราได้สั่งทางออนไลน์มานะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะมีเก้าอี้ที่คล้ายๆกันนะครับ ที่เป็นพลาสติกแล้วมันชำรุดนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ อันดับแรกก็จับเก้าอี้นอนหงายแบบนี้นะครับ นอนหงายในลักษณะนี้นะครับ จะให้ดูที่มันหักนะครับ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งใช้ไปมันนานๆมันก็จะหักนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนนะครับ มาดูแนวทางในการเปลี่ยนได้นะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะครับอันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะต่อในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับที่มันหักไปนะครับ หัก2ตัวเลยตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนกันเลยครับ ครับวิธีถอดออกก็ง่ายมากนะครับ ใช้ค้อนนะครับ หรือว่าเป็นค้อนไม้ค้อนเหล็กก็ได้นะครับ เคาะตามรูปนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวที่มันชำรุดนะครับ ตัวนี้ก็ตัวที่มันชำรุด มันจะคล้ายๆแมงมุมนะครับ ก็สั่งอะไรมาเปลี่ยน ตัวนี้ก็ทิ้งไปครับ ครับถอดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดความกว้างให้ดูว่าแกนนี้มันกว้างเท่าไหร่นะครับ ครับลักษณะแกนมันจะลักษณะโชคนะครับ เรียกว่าแกนก็เลยโชคก็ได้ครับ แต่ทางคนขายก็เรียกว่าโชคนะครับ โชคมันจะเป็นลักษณะเป็น taper นะครับ ด้านนี้มันจะแคบกว่า แล้วก็มันก็จะกว้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตรงโคนนะครับ เท่าไหร่ นี่นะครับ ไม่ถึง 5 มิลนะครับ เราก็วัดขึ้นมาเรื่อยๆก็จะ 5 เซน นิดๆนะครับ มันลักษณะมันจะเป็น taper นะครับ นี่นะครับ ครับเราก็ได้สั่ง อะไหล่ตัวใหม่มานะครับ มาแกะกล่องกันเลยครับ จะเป็นยังไงครับ ผมเองก็ยังไม่เห็นของนะครับ ก็มาแกะดูนะครับ ที่สั่งไปมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูซิว่าของที่จะได้จะเป็นอลูมิเนียมไหม นะครับสั่งมาทดแทนตัวเดิมนะครับที่ชำรุด มาแกะกล่องกันเลยนะครับ โอ้ ตรงปกนะครับ แกะออกมาแล้วตรงปกนะครับ ที่สั่งไปเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเค ว้าว เดี๋ยวเอากล่องไปก่อน นี่นะครับ คือตัวใหม่พร้อมล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุ ล้อจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวด้านบนนี่จะเป็น ตัว cover นี่จะเป็นสแตนเลสนะครับ ล้อก็ ดูแข็งแรงดีครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เรามาดู ขนาดรูนะครับที่สั่งไปเป็น 50 มิลนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างก่อน อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เสริม เขาเรียกกระดูกมันหรือเปล่า นะครับ ก็ดูแข็งแรงดีครับ ไม่เหมือนอันเดิมที่เป็นพลาสติกนะครับ ครับหลายท่านที่มีเก้าอี้คล้ายๆกันที่ชำรุดก็ ลอง เอาแนวทางไปเปลี่ยนได้นะครับ ดีกว่าจะซื้อใหม่นะครับ เรามาดูวัดขนาดดู ท่านใดที่เข้ามานะครับ หรือว่า FC ท่านใด หรือว่า ท่านใดนะครับ ที่ติดตามอยู่มีเก้าอี้ที่คล้ายๆกันนะครับ ที่มันชำรุดก็ เอา ดูเอาวิธีไปเปลี่ยนดูวิธีเปลี่ยนก็ได้ครับ นี่นะครับ วัดได้ 5.3 หรือเปล่านะครับ 5.3 50.3 นะครับ โอเค เปลี่ยนไปเปลี่ยนกันเลยครับ ครับมาชมวิธีเอา ล้อขาใส่นะครับ ก็ให้จับเก้าอี้หงายนอนหงายเช่นนี้นะครับ ตามรูปนี้นะครับ แล้วก็สวม ล้ออะไหล่ที่สั่งมานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะพอดีนะครับ ท่านใดที่ไม่มี เวอร์เนียร์มีตลับเมตรก็วัดก็ได้นะครับ วัดระยะแกนนี้นะครับ ระยะโช้คนี้ว่า จากขอบข้างบนมาถึงขอบข้างล่างนี่มันกว้างเท่าไหร่นะครับ ก็จะรู้ว่าจะต้องสั่ง ล้อขนาดรูเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่มีเวอร์เนียร์มีตลับเมตรก็ได้นะครับ ก็เคาะลงสักนิดนึงครับ ไม่ต้องเคาะแรงมากนะครับ ท่านี้ก็ นี่นะครับก็ได้เก้าอี้ใหม่โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เพียงแค่เปลี่ยน เฉพาะ ขามันนะครับ ท่านใดที่มีเก้าอี้ ในบ้านหรือว่าสำนักงานนะครับ ที่ชำรุดนะครับ ก็เข้ามาดูแล้วก็เอา แนวทางไปเปลี่ยนได้นะครับซึ่ง เปลี่ยนไม่ยากครับ ครับเมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับเหมือนได้เก้าอี้ใหม่เลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคครับขอบคุณที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามนะครับกดติดตาม กดถูกใจขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ